คุณผู้ชมครับวันนี้เรามาปิดท้ายกันด้วยข้อมูลจากสำนักงานสถิติแห่งชาตินะครับที่ล่าสุดเนี่ยเขามีการเดินหน้าบูรณาการโครงการสัมมโนธุรกิจทางการค้าและการบริการและก็โครงการสัมมโนอุตสาหกรรมรวมเข้าด้วยกันนะครับแล้วก็เน้นไปที่เรื่องของการเก็บข้อมูลของสถานประกอบการ สิบสอง ประเภททั่วประเทศครับ นี่เป็นอีกหนึ่งข้อมูลที่น่าสนใจนะครับเนื่องในโอกาสครบรอบ สิบ ปีนะครับที่ทางสำนักงานสถิติแห่งชาติเนี่ยได้จัดทำโครงการสัมมโนธุรกิจทางการค้าและการบริการและครบรอบ ห้า ปีครับในการจัดทำโครงการสัมมโนอุตสาหกรรมในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สำนักงานสถิติแห่งชาติเนี่ยก็เลยได้บูรณาการทั้งสองโครงการนี้เข้าด้วยกันครับภายใต้ชื่อโครงการสัมมโนธุรกิจและอุตสาหกรรมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีแผนในการดำเนินงานต่อเนื่อง สาม ปีนะครับตั้งแต่ปี หกสี่ ต่อเนื่องไปจนถึงปี หกหก โดยในปี หกสี่ เนี่ยจะลงพื้นที่เก็บรวบรวมข้อมูลพื้นฐานครับหรือว่าการนับจดจากสถานประกอบการประเภทต่างๆที่อยู่ในระบบทะเบียนนอกระบบทะเบียนมีหน้าร้านหรือว่าไม่มีหน้าร้านทั่วประเทศก็ตามครับนำมาประมวลผลแล้วก็จะทำเป็นรายงานทั้งระดับจังหวัดแล้วก็ขยายขึ้นมาเป็นระดับภาคแล้วก็เป็นระดับประเทศเพื่อใช้เป็นฐานข้อมูลสำคัญในการดำเนินนโยบายสำหรับการส่งเสริมให้กับผู้ประกอบการทั่วประเทศนะครับก็จะดำเนินการอย่างนี้ต่อเนื่องไปตั้งแต่ปี หกสี่ ส่วนในปี หกห้า ครับก็จะประมวลผลและจะทำรายงานจากข้อมูลพื้นฐานนะครับนับจดในปี หกสี่ แล้วก็ลงพื้นที่ซ้ำอีกครั้งหนึ่งเพื่อเก็บรวบรวมข้อมูลรายละเอียดหรือว่าการแจ้งนับโดยจะลงพื้นที่เก็บข้อมูลพื้นฐานของสถานประกอบการตั้งแต่ หนึ่ง พฤษภาคมถึง สามสิบเอ็ด สิงหาคม หกสี่ เป็นต้นไปโดยยืนยันครับว่าสำนักงานจะเก็บข้อมูลเป็นความลับตามกฎหมายแล้วก็ไม่นำไปเชื่อมโยงเกี่ยวกับเรื่องของการเก็บภาษีอย่างแน่นอน ขณะเดียวกันต่อเนื่องไปจนถึงปี หกหก เนี่ยในปี หกหก จะมีการประมวลผลและจะทำรายงานจากข้อมูลรายละเอียดการแจ้งนับของปี หกห้า จะเก็บรวบรวมข้อมูลพื้นฐานของสถานประกอบการ สิบสอง ประเภทนะครับอย่างเช่นการผลิตการบำบัดน้ำเสียการก่อสร้างที่อยู่อาศัยสิ่งก่อสร้างต่างๆการขายส่งขายปลีกไปจนถึงกิจกรรมทางวิชาชีพทั้งวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีศิลปะและความบันเทิงเป็นต้นโดยยืนยันครับว่าโครงการนี้จะเป็นประโยชน์ทั้งต่อภาครัฐและภาคประชาชนด้วยครับ
สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ซึ่งสำนักงานสถิติแห่งชาตินะคะจะดำเนินการจัดทำโครงการสัมมโนประชากรและเคหะต้นแบบในพื้นที่นำร่อง สามจังหวัดก็คือ ระยองชลบุรีและฉะเชิงเทรานะคะก็ขอความร่วมมือพี่น้องประชาชนโปรดให้ความร่วมมือกับคุณมาดีเจ้าหน้าที่ของสำนักงานสถิติแห่งชาติที่จะลงไปเก็บข้อมูลด้วยนะคะ
ตามแผนที่วางเอาไว้คือ สาม ปีก็จะเริ่มตั้งแต่ปีนี้นะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ต่อเนื่องไปจนกระทั่งปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก แล้วก็หลังจากนี้เราจะมีข้อมูลที่เป็นสถิติตัวเลขไว้บริหารจัดการภาคธุรกิจได้อย่างเต็มที่ทีเดียวนี่คือความเคลื่อนไหวทั้งหมดของเจาะข่าวเด่นประจำวันนี้ครับวันนี้หมดเวลาแล้วลาไปก่อนสวัสดีครับ